สวัสดีค่ะนะคะแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆทุกทุกท่านค่ะคุณแม่จ๋านะคะที่ได้ดูการรีวิวนะคะวันนี้น้องแก้วมารีวิวนะคะงานผ้ายีนค่ะนะคะยีนของเราค่ะจะเป็นงานยีนแบรนด์แท้มือสองค่ะนะคะแบรนด์แท้มือสองตัวนี้เราจะคัดพิเศษมาให้กับแม่แม่พี่ๆนะคะที่ ชอบใส่งานยีนอยู่ละอยากได้บางที ซี เอฟ สินค้าที่เป็นงานแฟชั่นไปหมดละอยากได้งานยีนเอาไปใส่สวยๆใส่เก๋ๆกันค่ะวันนี้นะคะลูกก็จะมีงานยีนมาเสิร์ฟให้กับแม่แม่พี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อี พี สาม แล้วนะแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะว่าอยากได้งานยีน อี พี สาม ที่น้องแก้วรีวิวแบบนี้แล้วก็วันนี้ด้วยอรอบอกเนาะนะคะแม่จ๋าปกติแล้วเราจะทำแค่รอบอกหนึ่งคลิปต่อหนึ่งรอบอกแต่วันนี้ค่ะมีให้เลือกนะคะมีให้เลือกเลยตั้งแต่รอบอกห้าสิบอกห้าสิบสองอกห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปดแม้กระทั่งค่ะแม่แม่จ๋านะคะอกดูก่อนอกใหญ่สุดวันนี้คืออกเท่าไหร่แม่อกหกสิบสองนิ้วกันไปเลยจ้าสาวอวบสาว oversize สาว plus size นะคะต้องมาเลยค่ะแม่จ๋าสำหรับนะคะงานยีนในวันนี้กติกาการสั่งซื้อไม่ยากเลยค่ะแจ้งได้เลยว่าสนใจงานยีน อี พี สาม ที่น้องแก้วรีวิวแล้วก็ตามด้วยรหัส เราจะมีรหัสตรงไม้แขวนค่ะแม่นะคะแม่จ๋าให้กับทุกๆตัวแม่ดูรหัสที่หนูเขียนตรงไม้แขวนแล้วก็รอบอกล่ะ อี พี นี้แม่จะดูรอบอกจากตรงไหนคุณแม่จ๋าหนูติดให้ดูเลยค่ะชัดๆชัดแจ๋วกันแบบนี้แล้วก็จะให้ดูแบบว่าอ่าค่อยๆให้ดูให้ดูแบบช้าๆไปทีละตัวค่ะนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะก็เราจะเริ่มที่รหัสกไก่ศูนย์หนึ่งอย่าลืมนะคะ อี พี สาม อี พี สาม ค่ะที่น้องแก้วรีวิวงานยีนนะคะเอามาเริ่มกันเลยค่ะกอไก่ศูนย์หนึ่งกันเลยจ้ะนะคะตัวนี้เลยคือตัวที่น้องใส่นี่แหละคือตัวที่ลูกใส่ค่ะแม่ตัวนี้เลยนะจ๊ะรอบอกห้าสิบนิ้วนะคะอันนี้คือกอไก่ศูนย์หนึ่งรอบอกห้าสิบนิ้วลืมบอกราคาเลยแม่นะคะราคาเนี่ยแม่สองร้อยสิบเก้าบาทสองร้อยสิบเก้าบาทถามว่ามีค่าส่งไหมถ้าแม่รับตัวเดียวค่าส่งโอนปลายทางห้าสิบบาทถ้าตัวเดียวนะแต่ถ้าแม่ถ้าแม่จะอยากได้สองตัวสามตัวละลูกแม่จ๋าถ้าแม่ซื้อสองตัวนะเอาไปเลยแม่ส่งฟรีในกรณีที่โอนแต่ถ้าปลายทางอะค่ะคุณแม่จ๋าต้องบวกเพิ่มสามสิบนะถ้าสองตัวขึ้นไปง่ายๆเลยแม่ถ้าแม่ซื้อตัวเดียวไม่ว่าจะโอนหรือปลายทางห้าสิบบาทถ้าแม่ซื้อสองตัวถ้าแม่สะดวกโอนแม่ไม่ต้องเสียค่าส่งแต่ถ้าแม่ไม่สะดวกโอนก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่จ๋าหนูจะมีการเก็บบริการเงินอาเก็บเงินปลายทางอะค่ะแม่จ๋าเป็นค่าส่งเนาะสามสิบบาทค่ะแบบนี้นะแม่นะชัดเจนนะเอามาค่ะเริ่มกันอีกหนึ่งรอบค่ะแม่กอไก่ศูนย์หนึ่งจากตัวที่ลูกใส่เลยตัวนี้รอบอกห้าสิบนิ้วรับกอไก่ศูนย์หนึ่งแจ้งกับน้องแอดมินค่ะว่ากอไก่ศูนย์หนึ่งนะคะอกห้าสิบนะเราไปต่อกันเลยค่ะที่กอไก่ศูนย์สองกอไก่ศูนย์สองแม่งานปักสวยมากอะ อกห้าสิบเช่นกันค่ะตัวนี้รหัสกอไก่ศูนย์สองเป็นงานยีนแบรนด์แท้แบรนด์นอกมือสองของเกรดดีพรีเมียม A หนึ่งร้อยบวกนู่นแหละแม่นะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้รหัสกอไก่ศูนย์สองอกห้าสิบนิ้วค่ะเราไปต่อกันเลยนะจ๊ะแม่จ๋าที่รหัสกอไก่ศูนย์สามค่ะรหัสกอไก่ศูนย์สามอกห้าสิบนิ้วอุ้ยสวยมากเป็นงานปักทั้งหมดเลยค่ะราคาสองร้อยสิบเก้าบาทรับรองสินค้าทุกตัวเราดูตำหนิให้หมดแล้วผ่านการคัดกรองนี่แบบอุ้ยแม่สองสามคนมาเลยค่ะคุณแม่จ๋าตัวนี้เลยนะคะรหัสกอไก่ศูนย์สามรอบอกห้าสิบนิ้วดูจากตรงนี้นะแม่นะกอไก่ศูนย์สามค่ะไปต่อกันเลยนะจ๊ะแม่จ๋าที่รหัสกอไก่ศูนย์สี่เลิศเลยผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้เลยค่ะคุณแม่จ๋ารหัสกอไก่ศูนย์สี่รอบอกตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบนิ้วแล้วแม่ดูข้างหลังเป็นงานปักนะไซส์ใหญ่ตัวยาวกันไปเลยค่ะตัวนี้รหัสกอไก่ศูนย์สี่ค่ะไปต่อกันเลยจากคุณแม่จ๋าที่รหัสกอไก่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าก็เรียบๆเลยแม่แต่ก็ไม่ได้เรียบเลยนะตัวนี้แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกค่ะแล้วก็ชายเสื้ออุ้ยแม่ดูสิสไตล์วินเทจกันไปเลยค่ะรอบอกนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบนิ้วรหัสกอไก่ศูนย์ห้าค่ะไปต่อกันเลยจ้ะแม่จ๋าที่รหัสกอไก่ศูนย์หก ศูนย์หกดูก่อนแม่ น่าใส่มาก รหัสกอไก่ศูนย์หกค่ะคุณแม่จ๋านะคะตัวนี้รอบอกห้าสิบนิ้วแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าว่ารหัสกอไก่ศูนย์หกรอบอกห้าสิบนิ้วค่ะไปต่อกันเลยนะจ๊ะแม่จ๋ากอไก่ศูนย์เจ็ดตัวนี้จะเป็นแบบงานเสื้อกล้าม เท่แม่หาเสื้อแบบอ่างานเลยอนงานเสื้อไหมพรมอะค่ะคุณแม่จ๋ามาใส่ข้างในแล้วเอาตัวนี้เป็นงานแบบใส่เสื้อทับก็ได้นะเป็นงานเสื้อคลุมก็สวยค่ะรหัสกอไก่ศูนย์เจ็ดรอบอกห้าสิบนิ้วค่ะแม่รับกอไก่ศูนย์เจ็ดพิมพ์กอไก่ศูนย์เจ็ดอ่าแจ้งกอไก่ศูนย์เจ็ดนะแม่นะอกห้าสิบนิ้วค่ะต่อด้วยเลยนะจ๊ะรหัสกอไก่ศูนย์แปดกอไก่ศูนย์แปดตัวนี้เท่สุดๆค่ะแม่แล้วดูป้ายสิโอ้แม่จ๋าคุ้มนะสองร้อยสิบเก้าบาทงานปักค่ะรหัสกอไก่ศูนย์แปดนะคะแม่จ๋าอกห้าสิบนิ้วรับกอไก่ศูนย์แปดแจ้งกับน้องแอดมินค่ะว่ากอไก่ศูนย์แปดแล้วก็รหัสกอไก่ศูนย์เก้าค่ะเรียบๆเลยค่ะมาพร้อมกับงานปักเล็กๆน้อยๆแต่ดูดีสุดๆรหัสกอไก่ศูนย์เก้ารอบอกห้าสิบสองนิ้วค่ะนะคะตัวนี้เลยนะคะรหัสกอไก่ศูนย์เก้านะจ๊ะรอบอกห้าสิบสองนิ้วไปต่อกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋าที่รหัสกอไก่หนึ่งศูนย์อู้แม่อันนี้ก็สวยนะงานปักเก๋ๆมากอะแม่ เก๋ทั้งด้านหน้าแล้วก็เก๋ทั้งด้านหลังค่ะคุณแม่จ๋ารหัสกอไก่หนึ่งศูนย์รอบอกห้าสิบสี่นิ้วค่ะคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้านะจ๊ะนะแม่จ๋าสำหรับงานตัวนี้รหัสกอไก่หนึ่งศูนย์ค่ะต่อเลยนะจ๊ะแม่จ๋าที่รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งงานปักแม่มันปักทุกตัวแบบทุกตัวที่หนูขึ้นนะแม่ตั้งแต่กอไก่อะไรกอไก่ศูนย์หนึ่งจนถึงกอไก่หนึ่งหนึ่งอะแม่มันน่าใส่ทุกตัวจริงๆนะใครจะเหมาในราคาสองร้อยสิบเก้าบาทคุณแม่ เหมาไปเถอะเอาไปใส่สวยๆเลยค่ะเป็นงานแบรนด์แท้มือสองซักรีดให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้รหัสกอไก่หนึ่งหนึ่งอกห้าสิบสี่นิ้วค่ะรหัสกอไก่หนึ่งสองเรียบเรียบค่ะแม่เรียบแต่หรูนะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะแม่จ๋ารอบอกห้าสิบสี่นิ้วหนวดกุ้งยังคาอยู่เลยแม่ของนี่เทียบกับงานใหม่มือหนึ่งเลยค่ะคุณแม่จ๋ารหัสกอไก่หนึ่งสองรอบอกอยู่ที่ห้าสิบสี่นิ้วค่ะรับกอไก่หนึ่งสองพิมพ์กอไก่หนึ่งอ่าแจ้งกอไก่หนึ่งสองกับน้องแอดมินนะกอไก่หนึ่งสามค่ะรุ่นนี้ก็เลิศรุ่นนี้คุณผู้ชายใส่ได้คุณแม่จ๋าซื้อใส่เองก็ได้ซื้อให้ลูกให้หลานซื้อให้คุณผู้ชายใส่นะคะอ่า plus size แบบนี้หรือว่าไซส์ใหญ่มันหายากนะแม่นะแล้วราคาสองร้อยสิบเก้าบาทนะแม่ประหยัดสุดๆค่ะกอไก่หนึ่งสามนะคะรอบอกอยู่ที่ห้าสิบสี่นิ้วรับหนึ่งสามแจ้งกับน้องแอดมินกอไก่หนึ่งสามค่ะกอไก่หนึ่งสี่อุ้ยแม่ปักสวยเวอร์อกได้ถึงห้าสิบสี่นิ้วกันไปเลยค่ะแม่งานปักสวยเวอร์สวยวังกันไปเลยค่ะเป็นโทนยีนอ่อนนะแม่นะปลายแขนก็จะเป็นแบบงานปักเช่นกันค่ะตัวนี้เลยกอไก่หนึ่งสี่รอบอกห้าสิบสี่นิ้วนะคะแล้วก็ต่อด้วยเลยค่ะรหัสกอไก่หนึ่งห้าโอ้งานปักน้องแมวเหมียวน่ารักสุดๆกันไปเลยจ้ะแม่จ๋าอกห้าสิบสี่นิ้วปักแล้วก็ปักนะจ๊ะแม่จ๋ารหัสกอไก่หนึ่งห้าค่ะรอบอกตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบสี่นิ้ว เห็นนี่น่ารักอีกแล้วค่ะคุณแม่จ๋าปักทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันเลยนะกอไก่หนึ่งห้ารอบอกห้าสิบสี่นิ้วค่ะแม่ต่อด้วยเลยนะจ๊ะรหัสกอไก่หนึ่งหกตัวนี้สไตล์แบบเก๋ๆนะคะปกคอเสื้อจะเป็นลายสก๊อตเท่ๆแบบนี้เลยแม่รอบอกห้าสิบหกนิ้วรหัสกอไก่หนึ่งหกนะจ๊ะแม่จ๋าคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้างานปักสวยๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้เท่สุดๆกันไปเลยค่ะรหัสกอไก่หนึ่งเจ็ดค่ะแม่กอไก่หนึ่งเจ็ดตัวนี้เรียบหรูดูดีนะคะเป็นงานทอลายลายดอกเล็กๆจากคุณแม่จ๋านะคะรอบอกจะอยู่ที่ห้าสิบหกนิ้วมีกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาค่ะแม่รหัสกอไก่หนึ่งเจ็ดรอบอกห้าสิบหกนิ้วค่ะต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋ารหัสกอไก่หนึ่งแปดตัวนี้ก็เป็นงานทอแม่สองตัวเนี้ย เป็นทอแบบทอลายเข้าไปในเนื้อผ้าเหมือนกันเลยนะแม่นะแต่แตกต่างกันที่อ่าลายผ้าค่ะรหัสกอไก่หนึ่งแปดจากคุณแม่จ๋าอกใหญ่ด้วยนะตัวนี้อกใหญ่ที่สุดเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้คือหกสิบสองนิ้วค่ะถ้าแม่แม่ท่านไหนที่เป็นสาวอวบสาว plus size ค่ะคุณแม่จ๋าหาเสื้อยากๆคุณแม่จ๋าของเรามีให้กับแม่แม่แน่นอนอกหกสิบสองนิ้วแจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะว่ารหัสกอไก่หนึ่งแปดอันนี้คือไซส์ใหญ่จริงๆค่ะยีนแบรนด์แท้มือสองนะจ๊ะตัวนี้ราคาตัวละสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะรหัสกอไก่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็สวยอกห้าสิบแปดนิ้ว รหัสกอไก่หนึ่งเก้านะจ๊ะแม่จ๋าอกห้าสิบแปดนิ้วค่ะจะเป็นงานปักคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าจ้ะแม่กอไก่หนึ่งเก้าต่อด้วยรหัสกอไก่สองศูนย์รหัสสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วจ้ะน่ารักที่จริงกับแม่หนูใส่ตัวนี้แหละก่อนที่จะขึ้น อี พี ก่อนที่จะเป็นต้นคลิปเลยนะแม่นะแต่แม่ไซส์ใหญ่สาว plus size เลยค่ะคุณแม่จ๋านะคะตัวนี้อกห้าสิบหกนิ้วรหัสกอไก่สองศูนย์คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้ากันเลยนะแม่นะทรงสวยงามดีสุดๆกันไปเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลค่ะแม่จ๋าคือ อี พี สามน้องแก้วรีวิวสินค้างานยีนนะแม่นะตั้งแต่รหัสกอไก่นะจ๊ะศูนย์หนึ่งตัวที่ใส่อยู่จนถึงรหัสสุดท้ายนะคะกอไก่สองศูนย์อยากได้รหัสไหนแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะอย่าลืมแจ้งรหัสด้วยนะแล้วก็ อี พี ค่ะช่องทางการสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวเราจะใส่ให้ข้างใต้นะคะตัวนี้จะเป็น อี พี สามเด้อยังไงฝากติดตามด้วยเราจะมีการลงคลิปค่ะงานยีนให้กับแม่ๆพี่ๆทุกๆท่าน ก็อาจจะในทุกๆวันหลังจากนี้นะคะก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะงานยีนมือสองนะคะของช่องเราสวยคัดเกรดราคาพิเศษเสิร์ฟให้กับคุณแม่แล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยค่ะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้น้องแก้วรีวิวงานยีนต้องขอกราบลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ